ยาม9 โมงวันจันทร์ข้างใดพูดออกจากใจว่าเบื่อจุงเบยเจอคุณครูแล้วยิ้มทันเลยโอ้ช่างบันเจิดพวกครูผู้เดียวอยากสัมผัสกับว่างจริงเจียวพอเล่นปวดเยี่ยวเซลใส่เหมือนกันอยากให้เพื่อนมานั่งข้างฉันจะได้ลอกมันลอกกันสองคน ที่เรียนนั้นเรื่องอะไรบอกหน่อยได้ไหมฉันจะได้เรียนไม่มีครูแล้วฉันยิ้มแฉ่งใช้อินสตาแกรมรูปฉันขึ้นโชว์ดิลเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโก้พวกเรานั้นโชว์อาจารย์ทุกวันพอครูมาก็นั่งด่าฉันด่าจนหมดวันด่าฉันจนเหนื่อย วัตถุทั้งหลายในเอกภพ ออกแรงดูซึ่งกันและกัน นี่ก็คือสิ่งที่ครูสอนฉัน ต้องจำเราไว้ที่ครูสอนใช่เลย หากค่า FG ต้องใช้สูตรนี้ แทนด้วยค่า G คูณ N มึง M 2ส่วนโดย R พี่จะไม่ลืมเลย โอ้คุณครูเอ้ยอยากมากแล้วกันแรงดึงดูดของนิวตันช่วยคนจำไม่มีทางลืม
ฟิสิกส์ฟิสิกส์นะครับ กินกะหรี่ปั๊บอร่อยจังครับ หาเงินมาแต่ไหนหนอจะได้ใส่ห่อกินกะหรี่ปั๊บไส้หมูไส้ไก่ไส้ถั่วนั่งปวดหัวหาเงินไหนครับ หาเงินหาเงินรับรับไปซื้อกะหรี่ปั๊บให้น้องรับแป๊บ
วัตถุทั้งหลายในเอกภพจะออกแรงดูซึ่งกันและกัน นี่ก็คือสิ่งครูสอนฉัน ต้องจำเราไว้ที่ครูสอนใช่เลยหากค่า FG ต้องใช้สูตรนี้ แทนด้วยค่า G คูณ N มึง M 2ส่วนโดย R พี่จะไม่ลืมเลย โอ้คุณครูเอ้ยอยากมากแล้วกันแรงดึงดูดของนิวตันช่วยกันจำไม่มีทางลืม
สวัสดีนะครับ พวกเราจากทีมงาน GT โรงเรียนชายล้วน หรือ ที่เรียกว่า Gifted room นะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะอยากจะมาบอก ผู้สนับสนุนของเรานะฮะ ก็ผู้สนับสนุนนะฮะก็และเครื่องแต่งกายนะฮะที่พวกเราใส่อยู่นะฮะก็ สนับสนุนโดยห้องผ้าบารากี้มีเลือกหลากสีชุดบ่าวสาวชุดราตรีรวมถึงชุดหมีชุดสิงโตนะฮะชุดแพนด้าก็มีนะฮะถ้าใครสนใจติดต่อเราได้นะฮะ สนับสนุนโดยครับแป้งเย็นตางูเห่าเพียงแค่ทาเบาๆตาจะสว่างทันที แป้งเย็นจากแป้งจากฝรั่งเศสนะฮะดินสอพองมองดูสิเออสวยนะถ้าเทียบกับลิง ประกันชีวิตจากลูกให้แม่แพ็กเกจ วันเฉลิมโอเคป้า ถึงแม่จะทำตัวแย่แต่ยังไงก็แม่แกนะ ฮะถ้าคิดจะไหว้แม่นะฮะดอกไม้พวงมาลัยของยายจันหอมตั้งแต่วันอังคารยันวันอาทิตย์ อย่าลืมนะฮะน้ำสำรอง ถ้านึกถึงน้ำสมุนไพรต้องน้ำสำรองตาแม่ป่วย แม่ป่วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยแม่ป่วยแม่ป่วย ฮะ สนับสนุนโดยครีมลอกผิวขาวตาเป็ดโต คาบหินปูนยังก่อนแล้วหนังกำพร้าจะเหลืออะไรขาวยันตาดำนะฮะ แล้วก็สายการบินนะมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะสายแต่คุณจะไม่ตายเพียงลำพังนะฮะ แล้วก็แปรงสีฟันยันเหงือก ขนแปรงแข็งพิเศษแปรงสะอาดเลือดสาดตรงร่องเหงือกนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริง แล้วก็ ถ้าการถ่ายทำนะต้องมีบาดแผลนะเกิดบาดแผลขึ้นแผลแตกแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้ ถ้ามีการเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะ ยาทาตาใหญ่มากเจ้าของเดียวกับยีราฟ แล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่นะต่างๆนานาฮะเยอะแยะมากมายหลายหมื่นมี จริงๆก็ไม่เยอะแล้วผมก็พูดไปงั้นแหละ แล้วก็ขอขอบคุณ จ้า
แชมป์มีขอบคุณแชมป์
เดี๋ยวนะฮะ ผมไม่ไหวจริงๆฮะแบบเนี้ย แล้วก็ขอขอบคุณ โอ้ย นะฮะนัก การพานโรงนะฮะขอบคุณทำไมไม่รู้นะฮะผมขอบคุณไปงั้นแหละผมก็ไปไม่เป็นไง จริงๆก็ลงไม่เป็นแหละผมก็ขอบคุณไปงั้นแหละ ขอขอบคุณผอ. ครู ขอบคุณทำไมไม่รู้รู้แต่สั่ง ทำไม นะแล้วขอขอบคุณนะฮะที่ พี่แชมป์6/6นะฮะพี่แชมป์6/6สกปรกจุงเบย